สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำชุดเสื้อสูบแต่งลูก 66 มิลนะครับ ใส่รถ Yamaha มีโอ นะครับตัวเก่า นุโว ตัวเก่านะครับ ฟีโน่ ตัวเก่านะครับรุ่นที่เป็นคาบูเนี่ยจะใส่ได้ทุกตัวนะครับตัวนี้เป็นลูกสูบ CBR เป็นเบอร์ 250 นะครับ ขนาดอยู่ที่ 66 มิลนะครับ ตัวนี้ปาดหลบวาล์วนะครับปาดหัวใส่ชัก3นะครับก้านเดิม ตามสั่งลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อแต่ง 66 มิล นะครับเสื้อแต่งนะครับเป็นคีบแบบนี้นะครับ ปลอกตัวนี้หนาอยู่ที่ 69.5 มิลนะครับ ปลอกก็ยาวๆเท่าๆของเดิมนั่นแหละครับ ก็คว้านเรียบร้อยพร้อมใช้งาน ก็ตึงๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้ มีเสื้อมีลูกนะครับตัวนี้เป็นกล่องลูกสูบนะครับ มีแหวนชุดหนึ่ง แล้วก็มีประเก็นทองแดงนะครับประเก็นฝาสูบ 66 มิลนะครับมีประเก็นตีนเสื้อแท้มีสลักแล้วก็ มีกิฟล็อกนะครับแล้วก็มีประเก็น ชุดบนไปให้นะครับชุดนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ที่มีฝาวาล์วอยู่แล้วนะครับต้องการที่สั่งซื้อติดต่อได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับหรือแอดlineได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ